อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
ต้นไม้ที่ตรงกับประตูหน้าบ้านค่ะค่ะอาจารย์
ครับ
เรามีวิธีการแก้ไขยังไงคะ
ครับ ถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
เราก็ตั้งน้ำไว้ใต้ต้นไม้
ค่ะ
หาอ่างน้ำเนี่ยหลายๆอ่าง
ค่ะ
ตั้งไว้ตรงกับหน้าบ้านเราเนี่ย
อืม
ครึ่งรอบนะเราก็ปลอดภัยแล้ว
อยู่ใต้ใต้โคนต้นไม้นะคะ
ใต้ใต้โคนต้นไม้
ก็จะช่วยได้
ช่วยได้
ค่ะ
แต่ในกรณี
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นที่สาธารณะเขาไม่ให้ตั้ง
ค่ะ
หรือเราตั้งแล้วไปเกะกะเขา
ค่ะ
เราก็มีสิทธิ์ตั้งเป็นธงเอาธงไปผูกไว้เลย
ไปผูกไว้ที่ไหนคะอาจารย์
ที่ที่บนต้นไม้นะแล้วบ้านเราเนี่ยเอารูปรอห้าตั้งไว้ที่บ้านเราหันออกที่ประตู
อ๋อ อื
เพราะงั้น
ม
มีรอห้าหันหน้าออกมาแล้วเป็นธงลูกหลานเราเนี่ยจะมีการเรียนที่ดีขึ้น
อืม
และสอบได้ดีขึ้นด้วย
อื
ครับ
มเป็นบัณฑิตเหรอคะอาจารย์
เป็นบัณฑิต
อ๋อก็ช่วยได้
ครับ
แล้วการทำแบบนี้ตั้งรูปล้อห้าสามารถตั้งได้เลยไหมคะอาจารย์
ดีที่สุดคือต้องดูฤกษ์
อ๋อ
ครับ
แล้วธงที่เราไปผูกล่ะคะ
เพราะงั้นเวลาที่เราดูฤกษ์
ค่ะ
เราใช้ฤกษ์ปฏิทินฮูลิน
ค่ะ
นะดูฤกษ์ไหน
ค่ะ
นะในนั้นมันมีฤกษ์ให้เลือก
ค่ะ
ว่าเราจะใช้ฤกษ์อะไร
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้ฤกษ์อันนั้นไปตั้งแล้วเสร็จแล้วก็ใช้ฤกษ์ตัวนั้นไป
อืม ไปผูก
ผูกธงด้วย
อื
ครับ
มค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ